องค์กรการต่อต้านสารต้องห้ามโลกหรือวาด้า ออกแถลงการณ์ว่าไม่ให้การรองรับไทย เกาหลีเหนือ และอินโดนีเซีย ในการเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติ ทั้งระดับภูมิภาค ทวีป หรือระดับโลก เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี โดยอินโดนีเซียและเกาหลีเหนือถูกแบน เนื่องจากศูนย์ตรวจหาสารต้องห้ามในประเทศไม่มีอุปกรณ์และเครื่องมือในการตรวจหาสารต้องห้ามที่มีประสิทธิภาพ ส่วนไทยนั้นถูกแบนเพราะไม่ทำตามข้อบังคับของวาด้า โดยนักกีฬาทั้งสามประเทศก็สามารถร่วมการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติได้ปกติ แต่ก็ไม่สามารถแข่งขันภายใต้ธงชาติไทยได้ในมหกรรมอื่นๆ ยกเว้นในโอลิมปิกเกมเท่านั้น จนกว่าจะมีการยกเลิกโทษ และนอกจากนี้ทั้งสามชาติจะไม่ได้รับโอกาสในการเข้าเป็นสมาชิกของบอร์ดบริหาร และจะถูกเชิญให้ออกจากตำแหน่งคณะกรรมการชั่วคราว ซึ่งหลักการของวาด้านี้นะครับ ต้องการให้หน่วยงานตรวจสอบสารกระตุ้นในแต่ละประเทศนั้น หรือนาโต้ดำเนินการอย่างอิสระ แต่ในส่วนของไทยเรานั้นหน่วยงานดังกล่าวอยู่ภายใต้การบริหารของการกีฬาแห่งประเทศไทย ซึ่งหลักการของวาด้านี้นะครับ ต้องการให้หน่วยงานตรวจสอบสารกระตุ้นในแต่ละประเทศ หรือนาโดดำเนินการอย่างอิสระ แต่ในส่วนของไทยเรานั้น หน่วยงานดังกล่าวอยู่ภายใต้การบริหารของการกีฬาแห่งประเทศไทย ซึ่งทางผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย หรือกกท.ก็ได้เปิดเผยว่า เราไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องนี้ เราพยายามเร่งแก้ไขกฎหมาย พรบควบคุมการใช้สารต้องห้าม ซึ่งบางข้อก็ไม่สอดคล้องกับกฎของวาด้า ทางกกท.เองก็ได้ดำเนินการแก้ไขกฎหมาย โดยยังมีเรื่องของกฎหมายลูกในทุกจุด และบางประเด็นก็ได้ชี้แจงแล้ว แต่ก็ต้องแก้ไขกฎหมายก่อน แต่ระบบการแก้ไขกฎหมายไทยนั้นต้องใช้เวลานาน ตอนนี้เรื่องการแก้ไขปัญหาก็อยู่ที่สำนักกฤษฎีกาแล้ว